ฮัลโหล มาแล้วอรุณสวัสดิ์ทุกคน <laughs> วันนี้มาแล้วมาแล้ว ไม่เบี้ยวเหมือนเมื่อวานแล้ว แต่วันนี้จะมาเร็วหน่อยเนาะ พอดีมีภารกิจ ตอนเช้านี้เร่งด่วนมากเลยนะ แล้วเดี๋ยวมันจะไปว่างช่วงสายๆหน่อย ช่วงเช้านี้ มันมี <laughs> คิวงานเนาะ คิวงานที่มันซ้อนกันเข้ามานะ ทั้งเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งในด้านที่เป็น ผลิตภัณฑ์อาหาร แล้วก็ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเนาะ มันซ้อนกันเข้ามาที่จะต้องจัดการในช่วงตอนเช้าๆ เดี๋ยวดิมจะมาเล่าให้ฟังเนาะ <laughs> เมื่อวานก็ตะเวนเนาะ ในเรื่องของข้าวปลาอาหารเนาะ ทั้งวันเลยวนเวียนอยู่ในพลังงานของอาชีพมหัศจรรย์ สนุกสนานบันเทิงมากในการส่งต่อเรื่องราวเกี่ยวกับ คุณค่าเนาะ ทั้งที่เป็นนามธรรม รูปธรรมต่างๆ เมื่อวานนี้ สนุกสนานบันเทิง แล้วก็ เพิ่มพูนเนาะ เพิ่มพูนพลังงานดีๆ ให้กับชีวิตจิตวิญญาณมากมายเลยอะ แล้วดิมก็ เอามาใส่ไว้ทั้งในบทความนะ ในบันทึกไดอารี่ในการเขียนขอบคุณเมื่อเช้านี้เนาะ แล้วก็ ยังเอาไปใส่ไว้ใน หนังสือของตัวเองที่กำลังจะคลอดออกมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้คิดว่ามันคงจะมี พลังงานขับเคลื่อนในด้านนี้พอสมควรแล้วล่ะ ถ้าใครผ่านเข้ามาพบเจอกันก็ทักทายสวัสดีกันได้นะคะ ดิมยังไม่เห็นสัญญาณอะไรจากเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่ามัน มีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่ดิมจะไม่ออกไปใหม่ละ <laughs> ดิมจะไปยาวไปเลย เพราะว่า จะพูดนิดเดียวนะคะวันนี้ เพราะเดี๋ยวดิมมีจ็อบต่อแล้ว เดี๋ยวดิมอาจจะฝากไลฟ์เสียงของปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วดิมได้ทำ action ปฏิบัติการบันทึกอินดี้นะ ต่อเนื่องตลอดทุกวันในช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยทุกวัน ซึ่งตอนนี้เฟซบุ๊กมันก็เตือนขึ้นมานะ ขึ้นมาให้เห็น เดี๋ยวดิมอาจจะแชร์มาให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยก็ได้นะ เป็นการปฏิบัติการบันทึกอินดี้ต่อเนื่องเหมือนกันนะ ในปีที่แล้วดิมก็เริ่มทำ ประมาณ ช่วงเวลาต้นปีอย่างเงี้ยมาแล้ว1ปีสำหรับปีที่แล้วเนาะ ส่วนในปีนี้ดิมย้ายเวลามาปฏิบัติการปลุกพลังงานในช่วงเช้าๆ แล้วตอนนี้เราก้าวเข้าสู่การปลุกพลังงานใน เรื่องราวของ อาชีพมหัศจรรย์แล้วเป็นเดย์ที่9แล้วเนาะ ก็ใครผ่านเข้ามาได้ยินตรงนี้ก็ทักทายให้ดิมรู้หน่อยเนาะว่ามีคนเข้ามารับฟังนะฮะ ปลุกพลังงานในวันนี้ดิมจะปลุกพลังงานสร้างสรรค์ในเรื่องของการตื่นรู้ การสั่นสะเทือน เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสร้างสรรค์โดยตรงเลยนะ ก็คือว่านี่เป็นความลับ ดิมจะไม่พูดเยินเยอะไปพูดไปในเรื่องที่เขาพูดกันกฎแรงดึงดูดอย่างโน้นอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือเรื่องเดียวกันหมดนั่นแหละ แต่ดิมจะพูดไปในจุดที่เป็นเชิงประจักษ์ไปเลยว่า เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน อยากได้อย่างไหนคิดอย่างนั้น คิดจนกระทั่งมันสะเทือนออกมาเป็นการกระทำแล้วก็รักษาสภาวะแห่งความคิดนั้นให้อยู่ใน จุดที่เราปรารถนา ตลอดเวลา เวลาที่เราไปกระทบกับสิ่งที่เรารู้สึกได้แล้วเราเรียนรู้มามากพอเนี่ย เราตระหนักรู้แล้วเราจะรู้ว่าอะไรมันลบอะไรมันบวก ให้เราเลือกที่จะอยู่ในย่านพลังงานของบวก ให้มากที่สุดยาวนานที่สุดสำเร็จแน่นอน ไม่ว่าอะไรนะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็น ความรักความสัมพันธ์ ความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความร่ำรวยมั่งคั่งต่างๆนานา ล้วนเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนจากความคิดทั้งสิ้น อันนี้ดิมพูดแบบฟันธงไปเลย เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงของดิม เชิงประจักษ์ณปัจจุบันของดิมเลย ดิมจะไม่พูดกระจัดกระจายให้มันไป เอาทฤษฎี เอาวิจัย เอาบทความ เอา หนังสือข้อเขียนข้อคิดอะไรทั้งนั้น เพราะทุกท่านนั้นคือคุรุ ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาคือคุรุให้เราเรียนรู้ทั้งหมด ผนวกกับคุรุที่ผุดขึ้นจากตัวเราเอง จนเชื่อมต่อกันได้อย่างแนบเนียน เมื่อนั้นทุกวินาทีที่เราสั่นสะเทือนวิญญาณของเราไปคือความสำเร็จ ถ้าเราตั้งเป้าความคิดอยู่ที่ความสำเร็จ นะ แล้วทีนี้ มาแยกกันนิดหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะไม่เข้าใจ เอ๊ะทำไมครูดิมมันมาเดี๋ยวจิตวิญญาณ เดี๋ยวทางโลก เดี๋ยว ค้าขาย เดี๋ยวส่งต่อ เดี๋ยวโน่น เดี๋ยวนี่ มีหลายลีลา ชีวิตถ้าเล่นเป็นแล้ว เราจะเล่นได้ทุกลีลา ทุกจังหวะ ทุก character ทุก action มันจะคือเราทั้งหมด เล่นทางโลกให้สนุก เล่นทางโลกภายนอกนี่ให้สนุก ตามจังหวะในเกมของมนุษย์ เล่นภายในให้สุดๆ ตามการตระหนักรู้ เพิ่มพูนทางจิตวิญญาณ ถ้าเราเข้าใจ เราจะเต้นได้ถูกจังหวะไปหมด เวลาเราอยู่ในภายนอก เราก็เต้นแบบภายนอกได้อย่างมีความสุข ปกติสุขราบรื่น เวลาที่เรากลับเข้ามาอยู่กับตัวเองข้างใน เราก็อบอุ่นอิ่มเอม ปิติสุข นี่คือความสมบูรณ์แบบ ของความเป็นมนุษย์ที่ตระหนักรู้แล้ว ดิมไม่ได้บอกว่าดิมรู้ไปทั้งหมด แต่ดิม สามารถที่จะพาตัวเองมาอยู่ในจุดที่อิ่มเอมเปี่ยมสุขได้เท่านั้นเอง แล้วสิ่งที่ดิมแชร์ไปก็คือ ประสบการณ์จริงและตรงเชิงประจักษ์ซึ่งกายภาพอาจจะมองไม่ออก แต่ถ้าคนที่สัมผัสกันได้ด้วยพลังงานจิตวิญญาณที่เท่าเทียม เขาจะรู้ได้ทันทีเลยในสิ่งที่ดีมสื่อไปเนาะ ความคิดกำหนดการกระทำเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกได้แล้ว เรารู้แล้วว่าย่านความถี่ไหนมันลบย่านความถี่ไหนมันบวก ให้เราเลือกอยู่ในย่านความถี่ที่เป็นบวกเสมอ บางทีมันอาจในแต่ละวันเราผ่านสิ่งกระทบมันอาจจะลบบ้างบวกบ้างลบบ้างบวกบ้างแต่ถ้าเรา ตามรู้ดูทัน มีสติรู้เราจะพาตัวเองไปอยู่ในย่านบวกได้มากกว่า แล้วถ้าเรามั่นใจว่า พาความคิด การกระทำของเราไปอยู่ย่านบวกได้มากกว่าด้านลบ เราก็เข้าใกล้ไปในเป้าหมายของความสำเร็จได้มากกว่าเท่านั้น เคล็ดลับมีอยู่แค่นี้ อยากได้อะไรขอไปขอในความคิด คิดให้เป็นภาพ แล้วสั่นสะเทือนมันออกมาเป็นพฤติกรรมหรือการกระทำโดยที่มีความเชื่อศรัทธาสูงสุดว่าสิ่งที่เราขอ เราได้รับมันแล้วจริงๆขอบคุณทันทีที่ขอ จุด สำเร็จอยู่ที่จุดเริ่มต้นทันทีที่เราแสดงพฤติกรรมอะไรออกไป เราได้ผลลัพธ์ตรงนั้นทันทีทั้งบวกและลบ ถ้าเราอยากสำเร็จเราจะเลือกพฤติกรรมแบบไหน ก็คิดเอาเองนะ วันนี้มาสั้นมากเลยเดี๋ยวดีมจะต้องไปจัดการกับเรื่องราวของอาชีพมหัศจรรย์ต่อเนาะอ่ะก็ถ้าใครเข้ามาตรงนี้นะไม่ว่าจะฟังตอนที่ดีมอยู่ตรงนี้หรือว่าฟังย้อนหลังนะดีมก็ขอบคุณทุกคนมากอ่ะตอนนี้ดีมเห็นอยู่2ท่านนะคะ ท่านพี่เฉลิมศักดิ์แหงมงามนะคะ ท่านพี่ยินดีที่ได้พบกันนะคะโอ้ยชื่อดีมากเลย <laughs> ชื่อยินดีที่ได้พบกันเนี่ยเข้ามาในไลฟ์วันนี้เนาะ อ่ะวันนี้ดีมจะไปเร็วหน่อยนะพูดสั้นแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวดีมจะฝากไลฟ์เสียงไลฟ์หนึ่งของดีมไว้บนหน้าเฟซนะเดี๋ยวดีมจะแชร์มาเป็นไลฟ์ของวันนี้เหมือนกันแต่เป็นปีที่แล้ว นะเป็นไลฟ์เสียงเกี่ยวกับบันทึกอินดี้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับความรักซึ่งเดี๋ยวถ้าใครฟังก็จะรู้นะว่าอาจจะณปีวันนี้เมื่อปีที่แล้วของดีมกับวันนี้นะปัจจุบันมันต่างกันยังไงคือการตระหนักรู้ของดีมเพิ่มพูนขึ้นมาอย่างไรเนาะก็ให้ไปฟังเรื่องราวเก่าๆบ้างเนาะเดี๋ยวดีมก็ฟังตัวเองไปด้วยแหละ <laughs> เพราะดีมจะต้องแพ็คของเลยเนี่ยเช้าเนี้ย แล้วเดี๋ยวสายๆถ้ามีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวดีมจะเอามาส่งต่อเล่าสู่กันฟังนะฮะ อ่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอยู่ตรงนี้กับดีมนะคะถ้าใคร สนใจในสิ่งที่ดีมสื่อนะอยากติดตามย้อนหลังก็กดติดตามเฟซของดีมไว้หรือว่า เข้าไปติดตามในเพจนะแฟนเพจที่ชื่อว่าสุขดีมีตังก็ได้หรือว่าช่อง YouTube ดิมก็มีนะชื่อช่องว่าสุขดีมีตังเหมือนกันนะเดี๋ยวดิม ไลฟ์เสียงเสร็จดิมก็จะโหลดบันทึกไว้แล้วก็เอาไปอัปเดตอยู่ในช่อง YouTube ด้วยเหมือนกันนะเพื่อกระจายส่งต่อพลังงานดีๆนี้ต่อไปแล้วก็ฝากเอาไว้ <laughs> บนโลกใบนี้ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้หรือบางทีค่ำๆอ่ะถ้าดีมพอมีเวลาเดี๋ยวดีมอาจจะมาพูดคุยสรุปผลงานสำหรับวันนี้ของดีมวันนี้ดีม มีเรื่องราวงานแน่นแน่ๆนะสำหรับวันนี้ซึ่งเป็นเรื่องราวดีที่เป็นผลจากที่ดีมไปลุยงานมาเมื่อวานเนาะวันนี้ก็ได้รับ พลังงานดีๆเยอะเลยซึ่งดีมก็ทำไปด้วยความรู้สึกร่าเริงนะเล่นกับงานให้สนุก นะมีความสุขทุกวินาทีเพราะเรารู้สึกได้ถึงพลังที่เราส่งต่อพลังงานดีๆไปทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่จับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ก็ตามนะตอนนี้ดีมอยู่ในสภาวะนี้ ตลอดเวลาอยู่แล้วจน คือไม่ว่าจะขยับไปทางไหนดีมก็มีแต่รู้สึกถึงคุณค่ารู้สึกถึงประโยชน์ไปหมดเลยอะ เนาะอ่ะวันนี้ ขอบคุณทุกคนนะถ้าใครที่รู้สึกตัวเองแล้วว่าเฮ้ยฉันเริ่มตระหนักรู้แล้วฉันเริ่มมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างแล้วให้ทุกคนลอง action อะลองเริ่มต้นอะไรดูสักอย่างหนึ่งเนาะเขียนมันออกมาคิดมันออกมาเป็นภาพแล้วลองปฏิบัติมันดีๆแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอะ ความสำเร็จอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะคะขอให้ทุกคนโชคดีอรุณสวัสดิ์เช้านี้ดิมไปก่อนสวัสดีฮะ